สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้นะครับเอารองเท้า Nike นะครับมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ตัวนี้เป็นงาน collab นะครับ ระหว่าง Nike กับ Billie Eilish นะครับ ก็ตัวนี้ออกมาได้สักระยะละ แต่ละคนก็จะรู้นะครับว่าที่ไทยก็มีวางขายเนาะ ส่วนตัวนี้นะครับก็คือเอาโมเดลของ Air Force One High มาทำนั่นเองเนาะก็มาดูกันนะว่ากล่องเป็นยังไงนะครับ ลักษณะรองเท้าเป็นยังไงนะ ตัวนี้นะครับ ก็ตรงนี้จะมีข้อความเนาะเดี๋ยวผมขอลดแสงลงหน่อยนะ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับจะเขียนว่า Nike Air Force One High 07 SP เนาะก็เป็น Special นั่นเองนะครับ ตัวนี้ไซส์ 8.5 นะ คืออันนี้บนฝากล่องนะครับ โดยปกติแล้วถ้าเป็นรองเท้าที่เป็นหุ้มข้อนะ ผมจะบวกไป 0.5 นะครับ บวกไปครึ่งไซส์เนาะเพื่อให้มันใส่ได้ง่ายนะครับ บางที หุ้มข้อเนี่ยไม่รู้เป็นไร เวลาถ้าเลือกตรงไซส์ที่ไหนนะมันจะแน่นมากนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะบวกนะ กระดาษนะครับมา2ชั้นนะ กระดาษชั้นแรกจะเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย ต้องลดแสงเนาะ นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้นะ ส่วนอีกชั้นหนึ่งก็เป็นกระดาษขาวธรรมดานะครับ รองเท้านะ นี่เลย ก็ภายในกล่องไม่มีอะไรพิเศษนะครับ ก็มีแค่เท่านี้นะ เรามาดูรองเท้ากันครับ มาดูข้างขวากันก่อนนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะพิเศษเลยก็คือเป็นงาน collab อยู่แล้วอย่างที่บอกไปนะครับ ตัวนี้มาในโทนสีเห็ดนั่นเองนะครับ สีเห็ดนะ ก็คือทั้งหมดเลยทั้งสองข้างนะครับ เป็นสีเห็ด ตัวนี้มันจะเป็น แบบยังไงเป็นเนี่ยเหมือนตีนตุ๊กแก ลอกออกนะครับ เวลาใส่มันจะใส่ยากหน่อยนะ คู่นี้นะ คือคนที่จะซื้อคู่นี้ก็คือเป็นแฟนของบิลลี่ นะ โดยส่วนใหญ่นะครับ ผมบอกเลยว่าโดยส่วนใหญ่ ถ้าไปซื้อใส่เองเนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อยอยู่นะ เวลาถอดเข้าถอดออกนะครับ เพราะว่า มันไม่ใช่เป็น เฉพาะสายรัดตัวนี้เท่านั้น มันจะมีเชือกด้านในอีกชั้นหนึ่งนะครับ เหมือนว่าเวลาเราจะใส่เราต้องใส่2ชั้นน่ะ เรามาดูรองเท้ากันนะครับว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนนะ ตัวผิวของเขานะครับ จะเป็นหนังกลับแบบนี้ นี่เห็นไหม ผิวสวยมากนะครับ ตัวนี้นะ และนุ่มมากนะครับ หนังเขานะ เหมือนว่าตัวนี้จะเป็นหนังแบบ เขาเรียกหนังที่เป็นวัสดุสังเคราะห์อะ แต่ข้อมูลบางข้อมูลเขาก็บอกว่าเป็นหนังนะครับผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นหนังแบบ หนังที่มันเป็นแบบรีไซเคิลอะไรเงี้ยหรือเปล่านะ นี่นะครับผิวเขาจะเป็นอย่างนี้ ก็จะมีสวูดนะอยู่ตรงนี้ยาวเลยครับ ถึงด้านหลัง ก็จะเหมือนกับ Air Force One ปกตินะ นี่นะนี่ ส่วนมิโซนะครับก็มาในโทนสีเดียวกันสีเห็ดเหมือนกัน เนาะ ตรงนี้ก็จะมีแอร์อยู่นะครับแอร์ ส่วนหัวรองเท้านะครับ มาในลักษณะแบบนี้นะ ก็มีสายรัดนะครับ ตัวเชือกผูกรองเท้าก็จะมีโลโก้ของเขาอยู่นะนี่เลย ก็ไล่ขึ้นมานะครับ เห็นไหมสายรัดตัวนี้มันก็จะมีอยู่5เส้นนะครับ มี5เส้นนะ เวลาเราถอดนะ ตัวปลายเนี่ยมันจะมีพลาสติกแข็งๆอยู่ เนาะทุกอันเลยนะครับ ตัวไอ้ที่มันเป็นตีนตุ๊กแกเนี่ย มันจะมีอยู่แค่นี้นะมันไม่ได้เป็นยาวๆนะครับก็จะมีอยู่แค่นี้ เวลาเอาใส่เอาถอดนะครับมันจะง่ายกว่ารุ่นอื่นนะ ที่มันมีตีนตุ๊กแกแบบยาวๆนะ นี่ นะครับ ก็จะเอาออกได้อย่างนี้เลย ตัวนี้วัสดุเป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้นะ ไม่ใช่เป็นพลาสติกนะครับเป็นเหล็ก ไล่ขึ้นมานะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะ ดูลิ้นรองเท้ากันสักหน่อยนะครับว่าเป็นยังไง คือมันค่อนข้างจะออกยากนิดนึงนะ ขอใช้เวลานิดนึง แต่ตัวสายอะไรเนี่ยต้องบอกว่ามันนุ่มมากนะครับ มันนุ่มจริง เป็นหนังที่แบบนุ่มอ่ะ เวลาถอดออกมานะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ก็ค่อนข้างจะแบบถี่มากเลยเนาะจะเห็นว่ามันถี่อย่างที่ผมบอกก็คือ คนส่วนใหญ่ที่จะซื้อก็คือแฟนของ Billie นะครับ ถ้าเกิด ไม่ใช่แฟนซื้อได้ไหมก็ซื้อได้นะครับรองเท้าคู่นี้นะครับถือว่าทำออกมาสวยเลยทีเดียวนะครับในโทนสีอะไรเงี้ยสวยนะ ลิ้นรองเท้านะครับมาดูกัน ลิ้นรองเท้าเป็นลักษณะแบบนี้นะ ก็ เหมือนจะเป็นปกติเนาะ ก็เขียนว่า Nike Air Force One ใช่ไหม อย่างนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะ ก็ลิ้นรองเท้านะครับ จะเป็นแบบผ้าแบบนี้นะ แล้วก็มีการเย็บปิดนะครับ ส่วนฝั่งด้านในนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันกับฝั่งด้านนอกนะ คือผิวสัมผัสดีจริงๆนะรองเท้าคู่นี้มันแบบเนียนอ่ะมันเนียนแล้วมันนุ่มนะครับ นุ่มมือสายพวกนี้แบบนุ่มมากเลย ส่วนด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า Nike Air นะเป็นNike Air นะครับก็จะนุ่มๆเหมือนกันเนี่ย เวลาใส่คุณก็จะลำบากหน่อย <laughs> ส่วนพื้นนะครับ เหมือน Air Force One ปกติเลย จะเห็นว่า ผิวของเขาเนี่ยเห็นไหมมันคล้ายๆวัสดุที่มันเป็นรีไซเคิลนะ เพราะผมเคยอ่านเจอว่าวัสดุที่ใช้กับคู่นี้ จะเป็นรีไซเคิลซะส่วนใหญ่นะครับ นะอย่างนี้นะ มาดูข้างซ้ายกันสักหน่อยนะ ข้างซ้ายกับข้างขวาเหมือนกันนะครับตัวนี้นะเหมือนกันเนาะ เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ก็เหมือนกันนะ ตัวนี้ก็เป็นเหล็กนะครับไม่ใช่พลาสติกนะ คือทำมาแบบดีเลยอะคู่นี้ Billie ได้รางวัลแกรมมี่อวอร์ดนะครับถึง7ครั้งนะครับตอนนี้นะได้7ครั้งแล้วนะคือเขาเป็นคนที่แบบเก่งมากนะครับ อายุยังน้อยอยู่เลยแต่แบบเก่งมาก ด้วยสไตล์ของเพลงอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็สไตล์ส่วนตัวเขานะครับ อ่ะเดี๋ยว ผมอยากให้ดูข้างในส่วนของ insole กันสักหน่อยนะ ก็ insole เป็นอย่างนี้นะ มันถอดยากนะครับผมก็เลยเอาให้ดูอย่างนี้แล้วกัน นะครับ เป็นแบบนี้นะ ก็ก่อนจะไป on feet นะ เดี๋ยวขอดูกันตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะ เห็นไหม จะมีโลโก้ มี swoosh อยู่นะครับ swoosh Nike นะ ก็คือไอตัวเข็มขัดตัวเนี้ยมีทุกอันนะครับ มีทุกอันเลยเนาะนี่เขาใส่ใจในรายละเอียดมากนะครับ งานตัวนี้นะ เป็นงานที่น่าเก็บนะครับ น่าสะสมนะ เพราะว่ากล่องก็สวยนะครับ รองเท้าก็สวยนะ เราก็ไม่รู้เนาะว่างานแบบนี้นะครับ จะมีอีกหรือเปล่านะ โอเค เราไปดู on feet กันครับ ครับ ก็ต้องบอกว่ารองเท้าคู่นี้นะ on feet สวยมาก สวยจริงๆ แต่เวลาใส่นะยากมาก ถอดยากมาก ถ้าใครคิดว่าใส่แล้วยาวๆไม่ถอดหลายๆชั่วโมงนี่โอเค คุณควรใส่อยู่ แต่ถ้าต้องใส่ถอดใส่ถอดบ่อยๆในวันนั้นเนี่ยอย่าใส่ไปเด็ดขาดนะครับ คุณจะใช้ชีวิตแบบลำบากมากๆเลยจริงๆ อันนี้ต้องเน้นย้ำนะว่ามากจริงๆนะ ถ้าใครอยากได้นะครับ ในส่วนของสต็อกที่อเมริกานี่ยังมีเหลือเยอะนะ เหลือหลายๆช็อปเลย ส่วนที่ไทยเนี่ย อาจจะต้องไปหากันดูนะครับ ว่ายังมีอยู่หรือเปล่าเนาะ ในรองเท้าคู่นี้นะ มันเป็นรองเท้าคอลเลกชันที่ควรเก็บ เพราะว่าทาง Billie เนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาจะมา collab กับ Nike อีกหรือเปล่านะ อันนี้เราไม่รู้จริงๆนะครับ หรือว่าเขาจะทำมาแค่คู่นี้คู่เดียว ตอนนี้ถือว่าเขาเป็นศิลปินที่ดังคนหนึ่งนะครับ ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเขาดังมากกว่านี้ คือมีโอกาสอยู่แล้วที่เขาจะแบบดังมากกว่านี้ เพราะเขาอายุยังน้อยอยู่ แล้วงานในลักษณะแบบนี้คุณคิดว่าณวันนั้นน่ะราคามันจะไปเท่าไหร่ แล้วคุณจะหารองเท้าแบบนี้ได้อีกไหม อันนี้ก็ลองไปพิจารณากันดูนะ ว่าควรซื้อหรือไม่ควรซื้อนะครับ ส่วนคลิปนี้ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ